ที่ต้องไปนอนให้คีโม ผมก็ร่วงผิวคล้ำดำเจ็บปวดจากอาการนะครับสิ่งเหล่านี้หนีไม่พ้นครับถ้าวันนี้เราไม่ตระหนักรู้ในเรื่องของการดูแลชีวิตวันนี้เราไม่ทำความเข้าใจถึงแม้ว่าวันนี้เราไม่ได้เป็นไรถือว่าเป็นความโชคดีแล้วครับว่าวันใดวันหนึ่งข้างหน้านะครับถ้าเราโชคร้ายเราก็ยังมีทางเลือกทางออกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาชีวิตของแต่ละท่านเหลือไม่เท่ากันนะครับวันนี้บางคนอาจจะมีเวลาเหลือมากแต่ผมก็เจอในหลายๆเคสซึ่งหมอบอกว่านะครับให้คุณกลับไปทำใจที่บ้านเวลาคุณอาจจะเหลืออยู่แค่สามสัปดาห์สามเดือนหรือหกเดือนคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากที่สุดนะครับเราอย่าได้ยินคำนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้คุณค่านะครับอย่างเคสนี้เมื่อเขารู้จักนะครับจริงๆเขาก็ใช้ชีวิตแล้วก็อยู่ในการรักษานะฮะอย่างมีวินัยแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมผมจะชี้ให้เห็นนะฮะเห็นว่าทำไมนะครับการที่เรามีตัวเสริมตัวช่วยมันมีความจำเป็นเพราะถ้าเราไม่มีตัวช่วยเราเอาชีวิตเราไปฝากไว้กับขบวนการทำลายนะครับการให้คีโมในแต่ละครั้งไม่ใช่ทำลายแค่มะเร็งนะครับเซลล์ปกติในร่างกายก็ได้รับผลกระทบด้วยโอ้ระบบต่างๆของร่างกายก็ได้รับผลกระทบด้วยเพราะฉะนั้นพอในช่วงที่มันเวลามันแทบไม่เหลือแล้วนะครับเขาตัดสินใจแล้วได้มีโอกาสรู้จักพอลิตินแล้วก็ได้ทานพอลิตินนะฮะชีวิตเขาก็เริ่มดีขึ้นเวลาชีวิตเริ่มยาวออกยาวออกนะครับเหมือนเคสเคสนี้เหมือนกันนะครับเคสนี้ก็นะครับรอวันสุดท้ายนะฮะรอวันสุดท้ายจริงๆแต่ก็โชคดีที่ได้รู้จักพอลิตินนะครับก็เลยทำให้คุณภาพชีวิตกลับมาดีและอย่างเคสนี้โอกาสเหลือน้อยนะฮะเป็นมะเร็งตับตอนแรกก็เป็นแค่ในส่วนของตับแข็งแต่เมื่อมันปล่อยลุกลามไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาตับมันเป็นอวัยวะที่มันอ่อนแล้วมันสามารถที่ลุกลามพัฒนาไปได้ง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอไม่รีบดูแลที่มันถูกต้องนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องวิธีการที่เราจะดูแลตนเองหรือผู้ป่วยให้มันถูกต้องอย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กระบวนการรักษาอย่างเดียวนะครับเราต้องมีตัวเสริมเราต้องมีตัวช่วยเพื่อให้ร่างกายเราสามารถต่อสู้กับโรคด้วยที่ผ่านมานะครับเราให้หมอช่วยเราแต่ต่อไปนี้เราต้องช่วยตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับพอได้รับออพอเป็นมะเร็งตับแล้วจนท้องบวมโตพอกลับมาได้มีโอกาสได้ใช้พริตินนะได้ทานพริตินควบคู่กับการรักษาผมปรากฏว่าคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้น นะครับอย่างที่ผมย้ำ นะครับการรักษาเป็นสิ่งที่สำคัญการรักษาเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะการรักษามีความรวดเร็วการตรวจหาตรวจเจอวิเคราะห์ แล้วก็ตัดปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับถ้ามีเป็นก้อนตัดได้ก็ตัดนะฮะแล้วก็พยายามฆ่ามันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเราร่างกายเราอะครับ นะฮะยังมีเซลล์อีกหลายล้านเซลล์นะครับที่ได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะฉะนั้น นะฮะในระหว่างที่การรักษาเนี่ยเราควรที่จะบำบัดเราควรที่จะดูแลในระดับเซลล์ทำให้เซลล์เราแข็งแรงทำให้เซลล์เรามีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะถ้าเซลล์จบ นะครับมันก็จะค่อยๆตายไปพอตายเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำให้สูญเสียอวัยวะอวัยวะเริ่มสูญเสียไประบบ ที่เชื่อมต่อระหว่างอวัยวะก็เริ่มสูญเสียสุดท้ายแล้วเราก็จะจบชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูแลที่ต้นเหตุเราต้องดูแลในระดับเซลล์นะครับต้องรู้จักขบวนการรักษาเซลล์ต้องรู้จักการให้สารอาหารที่ดีที่มีประโยชน์นะครับเพราะการที่เซลล์จะเกิดการซ่อมสร้างตัวเองได้มันเป็นขบวนการทางธรรมชาติครับคือต้องมีสารอาหารที่ดีเมื่อสารสารอาหารที่ดีแล้วก็ต้องมีออกซิเจนเลือดต้องมีออกซิเจนมากพอนะครับแล้วก็ต้องมีขบวนการนำพาเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์หรือวิตามินต่างๆสารอาหารเข้าเซลล์เองไม่ได้นะครับต้องมีตัวนำพาด้วยเพราะฉะนั้นขบวนการตรงนี้ครับมันคือหัวใจของการซ่อมสร้างเซลล์คือขบวนการเมตาบอลิซึมนะการทำให้สารอาหารเข้าเซลล์และไปซ่อมสร้างอย่างสมบูรณ์นะครับร่างกายนะครับองค์ประกอบเซลล์ประกอบด้วยหลายๆเซลล์เป็นอวัยวะระหว่างอวัยวะเชื่อมต่อกันระหว่างอวัยวะเป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้น เวลาตอนนี้เราต้องนึกถึงภาพนี้เราต้องมึกมองนึกถึงการต่อสู้นะครับใจต่อสู้ไม่ไหวนะครับ นะฮะกำลังกายนะครับกล้ามเนื้อต่อสู้ไม่ไหวนะครับเพราะมันทำกำลังทำลายเราภายในและสิ่งที่จัดการได้ในระบบภายในก็คือระบบภูมิคุ้มกันเท่านั้นครับแล้วก็เซลล์ที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลระบบเลือดให้การไหลเวียนโลหิตดีให้มีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวมีเกล็ดเลือดที่เพียงพออะไรที่มันไม่ควรอยู่ในกระแสเลือดก็ถูกควรที่จะจัดการไปนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการเหล่านี้พอลิตินครับนะฮะทำหน้าที่นี้ทั้งหมดเลยที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องไปหาคำตอบเยอะแยะมากมายครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าพอลิตินเป็นสารอาหารของเซลล์แบบเฉพาะเจาะจง นะครับดูแลเซลล์เฉพาะกลุ่มเราก็ต้องใช้สารอาหารให้มันเฉพาะกลุ่มนะครับถ้าเราใช้แบบเฉพาะเจาะจงเพื่อแก้ปัญหา ปัญหานั้นๆนะครับความสำเร็จในการดูแลสุขภาพมันก็จะเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นการดูแลตรงนี้ครับพอลิตินเลยจัดเป็นการรักษาเซลล์เป็นสารอาหารโภชนะเภสัชคือสารอาหารบำบัดเซลล์นั่นเองนะครับต้นของงานวิจัยเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสารอาหารที่มีคุณค่าและมีความครบองค์รวมครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโนอะไรต่างๆมากกว่าสามร้อยชนิดเนี่ยอยู่ใน เกสรของหญ้ารายหรือข้าวลายนะครับนักวิจัยสกัดเอาเฉพาะละอองเกสรนะฮะของหญ้ารายออกมาซึ่งตัวนี้มันมีมันมีสารอาหารผมเรียกสั้นๆแล้วกันว่าเป็นพอลิตินเลยนะครับจะได้ทำความเข้าใจกันง่ายๆนะครับตัวละอองตัวสารอาหารพอลิตินนี้นะครับ จำเป็นต้องไปดูแลนะครับเข้าไปอยู่ภายในเซลล์แต่ด้วยตัวพอลิตินเขามีเอนไซม์ด้วยมีวิตามินเพราะฉะนั้นเขาสามารถซึมเข้าไปในเซลล์ต่อให้ร่างกายมีออกซิเจนน้อย เขาก็สามารถซึมเข้าไปได้นะครับต่อให้ร่างกายไม่สามารถสร้างเอนไซม์ขึ้นมาได้นะครับวิตามินจากอาหารหลักไม่เพียงพอตัวพอลิตินเขาก็สามารถซึมเข้าเซลล์ได้นะครับด้วยตัวของเขาเองนี่คือความพิเศษนี่คือสิ่งที่ มนุษย์นะฮะนักวิทยาศาสตร์ค้นพบเรามีหน้าที่แค่เอาพอลิตินเข้าสู่ปากเรามีหน้าที่เอาพอลิตินเข้าสู่ปากของผู้ป่วยและทำให้ผู้ป่วยทานอย่างมีวินัยทานอย่างสม่ำเสมอเพราะโอกาสมันมีเพียงแค่ได้ทาน ยิ่งทานหลายสูตรโอกาสในการฟื้นตัวค่อนข้างเร็วเพราะระบบร่างกายอย่ามองแค่โรคครับยกตัวอย่างอย่างมะเร็งเนี่ยอย่ามองแค่มะเร็งที่มัน จับก้อนกินแค่นั้นอย่ามองแค่อวัยวะครับมันต้องมองระบบเชื่อมต่อ สร้างปัญหาเพราะกว่าจะมาถึงเราเนี่ยบางทีเนี่ยผู้ป่วยได้รับผลกระทบจากการรักษาจนสภาพร่างกายองค์รวมของร่างกายระบบต่างๆเสียหายหมดเลยเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูมันต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายครับ อย่าฟื้นฟูแค่อวัยวะบางอวัยวะหรือระบบบางระบบยิ่งสี่ระบบห้าระบบหกระบบยิ่งดีครับเพราะถ้าเขาดี เขามีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแค่เขามาขอบคุณเรา มันมีความสุขครับ สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เราทำตรงนี้มันมีคุณค่าแต่การที่เราจะมีคุณค่าเราต้องมีความรู้นะครับ นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างวันนี้ผมอาจจะไม่ได้คุยเจาะลึกนะเพราะถ้าเจาะลึกผมแนะนำฮะแนะนำให้ซื้อหนังสือของอาจารย์วรรณะแล้วก็ฟังคลิปของอาจารย์วรรณะซึ่งอยู่ใน YouTube หลายเลยผมก็บันทึกไว้นะครับใครอยากฟังเดี๋ยวผมส่งให้ฟังได้นะวันนี้ผมจะคุยให้คร่าวๆนะฮะว่าสารอาหารโปรตีนเนี่ยตัวสูตรของโพลีนพัทเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีเยอะเนี่ยแล้วไม่ได้มีมีวิตามินหรืออะไรมาเสริมเนี่ยมันสามารถดูแลองค์รวมของร่างกายได้เลยทุกเซลล์ที่เสื่อมทุกเซลล์ที่อักเสบเพราะฉะนั้นพอเลนพัทจะเป็นสารอาหารที่ดูแลเซลล์ทุกเซลล์ที่เสื่อมที่มีปัญหามันจะเข้าไป boost เข้าไปช่วยในการฟื้นฟูเพราะฉะนั้น พอเลนพัทถือว่าเป็นสูตรที่สำคัญกับผู้ป่วยมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของสูตรนี้เป็นสูตรพอลิตันที่ช่วยลดการอักเสบนะครับแล้วยังเสริมตั้งระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะฮะดูแลฟื้นฟูไตนะครับในส่วนตรงนี้มันมันมีความทุกสูตรมีความสำคัญครับเราก็เลือกใช้นะครับอะไรที่มันทับซ้อนกันมากเกินไปเราก็หลีกเลี่ยงนะเราจัดให้มันได้สี่สูตรห้าสูตรหกสูตรก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดสูตรไหนนะฮะมันอยู่ที่เราถ้าเรามีความเข้าใจ นะครับเรามีความเข้าใจโปรตีนว่าแต่ละสูตรเขาทำหน้าที่อะไรนะอะไรที่มันทำซับซ้อนกันเราก็เลือกเอาสูตรอื่นขึ้นมาแต่จำผมไว้ครับ สี่สูตรห้าสูตรหกสูตรนะครับดีที่สุดสามสูตรเป็นอย่างต่ำสองสูตรนี้อย่าแนะนำเลยดีกว่าอันนั้นมันคือเสริมสร้างสุขภาพสูตรเดียวเนี่ยนะครับดูแลไม่ได้หรอกครับดูแลไม่ได้จริงๆเอาแค่สูตรเดียวแค่แค่เสริมสุขภาพนะฮะกินดีกว่าไม่กินนะครับแต่มาหวังผลในเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันคงคงยากนะตัวโพลิทับเนี่ยเป็นสูตรที่จะดูแลนะครับในเรื่องของกระดูกสมองนะครับดวงตานะครับแล้วก็จะมีกลุ่มวิตามินต่างๆซึ่งตัวนี้มันช่วยไม่ว่าจะการดูแล ทำให้ตับทำงานดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็จะสอดสอดรับกับแล้วสูตรนี้เป็นสูตรที่เราค่อนข้างที่จะใช้กันมากนะครับเพราะว่าเราทำการตลาดในกลุ่มของผู้ป่วยมีภูมิคุ้มกันต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหรือโรคอื่นส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาระบบภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นการสร้างเม็ดเลือดขาวเป็นสิ่งสำคัญนะฮะตัวโพลิทอนก็จะดูแลในเรื่องของการสร้างระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ เอ็น เค cell เอ็น เค cell เนี่ยเป็นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเป็นเม็ดเลือดขาวนักฆ่านะครับถ้าเขาเจอมะเร็งเจอไวรัสเจอเนื้องอกเขาจัดการเลยนะครับ การทำการทำงานของระบบกันเนี่ยมันเป็นเซลล์ต่อเซลล์เพราะฉะนั้นเซลล์อื่นจะไม่ได้รับผลกระทบแต่มะเร็งนะครับโดน เอ็น เค cell จัดการนะครับแล้วก็ยังมีสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานก็ใช้ตัวของตัวโพลิทอนได้เพราะตัวโพลิทอนเนี่ยมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงมากมันก็จะช่วยให้การอักเสบกระบวนการทำลายการก่อการอักเสบอนุมูลที่อยู่ในกระแสเลือดต่างๆเนี่ยอันนี้คือต้นเหตุที่ทำให้เซลล์เสื่อมพอเซลล์เสื่อมก็เลยไม่ตอบสนองกับการทำงานของอินซูลินเพราะฉะนั้นการใช้สารอาหารที่ลดกระบวนการทำลายแล้วก็ซ่อมสร้างเซลล์มันก็จะสร้างโอกาสให้กับผู้ป่วยนะครับอย่างตัวในส่วนของโพลิเทนก็เป็นเรื่องของการช่วยสร้างพลังงานภายในเซลล์จำเป็นนะครับ นะฮะถ้าทำงานร่วมกับพอเลมพัทเนี่ยผมว่าสุดยอดมากหรือทำงานร่วมกับสารอาหารอื่นที่ไปฟื้นฟูซ่อมสร้างเซลล์นะครับการมีพลังงานภายในเซลล์เนี่ยมันสำคัญให้ผู้ป่วยรู้สึกมีกำลังใจถ้าเขารู้สึกเขามีเรี่ยวมีแรงขึ้นเนี่ยมันคือความที่มหัศจรรย์ของสินค้าเลยนะฮะคือผู้ป่วยเนี่ยถ้ากินไปแล้วเนี่ยตอบสนองมาดีรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยของสินค้าแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆตามมานะครับใช้ให้เป็นประโยชน์ใช้ให้เหมาะสมครับส่วนในเรื่องของอีกสูตรนึงก็คือตัวพอลิแคนพอลิแคนก็เป็นเรื่องของการดูแลระบบภูมิคุ้มกันเสริมนะเสริมกับตัวพอลิทอนหรือเราจะใช้พอลิแคนอย่างเดียวเพราะพอลิแคนก็ดูแลเม็ดเลือดขาวแมคโครฟาจแมคโครแมคโครฟาจเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเลือดขาวตัวขนาดใหญ่ที่คอยเขมือบกินเชื้อแบคทีเรียแล้วไอ้เชื้อดื้อยาต่างๆก็เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นแมคโครฟาจมีความสำคัญแล้วเมื่อมันเจอมะเร็งมันจะหลั่งสารกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวกลุ่มอื่นมาจัดการมะเร็งด้วยตัวมันไม่ได้ทำลายมะเร็งแต่มันเหมือนเป็นตัวชี้เป้าและเรียกพวกมาได้ครับเพราะฉะนั้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันทั้ง เอ็น เค cell กับแมคโครฟาจเนี่ยมันส่งเสริมให้ประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวมีหลายกลุ่มนะครับแต่ถ้ามันมีประสิทธิภาพถ้าสองสองส่วนนี้ทำงานร่วมกัน นะครับแล้วต้องมีการทานในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเม็ดสองเม็ดไม่เพียงพอครับถ้ามีปัญหาหนักๆต้องวันละสี่วันละสามนะครับมันถึงจะสร้างประโยชน์จริงๆนะครับส่วนตัว ลิเวอร์วันนะครับอันนี้ผมก็ต้องเล่าให้ฟังว่าผมก็มีปัญหาการเป็นที่ตับเพราะว่าไขมันพอกตับเขากินเหล้าเยอะนะครับก็มาได้ลิเวอร์วันลิเวอร์ทูเนี่ยช่วยชีวิตไม่นั้นหน้าตาผมก็หมองคล้ำผมก็ไม่มีแรงมาบรรยายให้ท่านได้ฟังหรอกครับเพราะฉะนั้นตัวของ สูตรนี้ ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าที่ผมตัดสินใจมาทำในส่วนของ Happy เอ็ม เอ็ม เพราะสินค้าสอง สอง สองตัวนี้ครับ นี่คือสินค้าที่ที่ผมกำลังตามหาอยู่นะฮะผมอยากช่วยผู้ป่วยมะเร็งตับนะครับผมอยากทำให้ผู้ป่วยมะเร็งตับมีโอกาสมากขึ้นเพราะผมรู้ว่าปัญหาของคนเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเอาเป็นว่าสอง สองในสี่ดีกว่ามีปัญหาตับแน่นอนไม่ตับแข็งตับอักเสบนะฮะก็ มะเร็งตับนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ลิเวอร์วันลิเวอร์ทูเสริมประสิทธิภาพลิเวอร์วันในเรื่องของการดีท็อกนะฮะล้างสารพิษลิเวอร์ทูในเรื่องของการบำรุงอันนี้ถ้าเราใช้ร่วมๆกันเนี่ยมันจะทำให้การฟื้นฟูเซลล์ตับและขับสารพิษก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ส่วนมิคอเลนเนี่ยมันเป็นชนิดผงชงแล้วก็มีการเสริมฤทธิ์ในเรื่องของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆมันก็จะทำให้เกิดการสร้างพลังงานการดูดซึมเร็วนะครับมันจะช่วยผู้ป่วยที่มีปัญหาอย่างเช่นให้คีโมมาแล้วไม่มีเรี่ยวมีแรงชงมิคอเลนนะครับรับรองได้ผู้ป่วยจะรู้สึกสดชื่นขึ้นและมีเรี่ยวมีแรงขึ้นเพราะเซลล์มันโดนทำลายเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูเซลล์อย่างรวดเร็วแล้วก็ในส่วนของมิคอเลนเนี่ยเมื่อมันดูดซึมเลยดีตั้งแต่ในช่องปากมันก็จะทำให้การดูแลระบบสมองระบบประสาทดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมันสามารถดูดซึมได้ตั้งแต่โคนลิ้นเลยนะครับการดูดซึมมันไม่ใช่แค่มาในส่วนของต้นลำไส้นะฮะในระดับช่องปากเนี่ยก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเพราะฉะนั้นมิคอเลนจะเป็นสูตรที่สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับสูตรแต่ละสูตรนะฮะไปศึกษาเพิ่มเติมอ่านหนังสืออาจารย์วรรณะเยอะๆครับแล้วทุกคนจะรู้ว่า พอลิตินไม่ใช่ยากนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจแล้วเราใช้มันถูกนะฮะอย่างคนที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดต่างๆที่มีปัญหาเรื่องเม็ดเลือดแดงเพราะบางทีเนี่ยให้ให้คีโมมาเม็ดเลือดแดงมันหายไปด้วยมันโดนทำลายไปด้วยก็ใช้ตัวพอลินอนเข้าช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับแล้วสูตรที่สำคัญนะฮะผมบอกเลยว่าสูตรที่สำคัญคือการทำให้เลือดสะอาดก่อนก่อนที่จะทำงานของพอลิตินมาเนี่ยเลือดต้องสะอาดตัววิกัสจะทำหน้าที่ในการดีท็อกระดับเนี่ยเขาเรียกว่าระดับเซลล์เลยทำความสะอาดลึกระดับเซลล์ทำให้เซลล์สะอาดทำให้หลอดเลือดสะอาดเพราะฉะนั้นตัววิกัสแล้วก็ยังเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือด นึกสภาพครับผู้ป่วยนะครับโอกาสที่จะสูดอากาศที่บริสุทธิ์หรือสูดอากาศที่มีออกซิเจนโดยธรรมชาติเนี่ยมันยากครับเพราะฉะนั้นการเติมออกซิเจนในกระแสเลือดก็คือการใช้สารอาหารให้ร่างกายสร้างออกซิเจนภายในโดยการใช้สารอาหารตัววิตกัสนี้ก็จะทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสมากขึ้นสูตรอื่นก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ตัวพอลิทักก็จะดูแลระบบลำไส้นะครับ